เช้านี้ลุงมีไม้มาแบ่งขายสามต้นนะครับ ก็คือมี Boswellia sacra หรือ Boswellia อันดับแรกของโลกนะครับ ก็คือเป็น Boswellia ที่ถูกประกาศตัวว่าเป็น พืชตระกูล Boswellia ที่ตั้งชื่ออันดับแรกของโลกนะครับ ก็คือ แล้วก็มีชื่อเสียง ในด้านการ ทำสมุนไพรหรือทำกลิ่นนะครับ แล้วก็ ใช้เป็น essential oil ทำน้ำมันหอมระเหย ในการบำบัดใน wellness นะครับ แล้วก็ทำ หัวเชื้อน้ำหอม ซึ่งเป็น น้ำหอมที่ ที่เป็นแบบเป็น base เป็น base woody นะครับ เป็น base ในเชิงของไม้กลิ่นไม้อะไรเงี้ยกลิ่นยางไม้ ตัวนี้เป็น กำยานนะครับ เป็นกำยานที่ใช้จุดแล้วก็ให้ควันในบูชาในการบูชาเทพเจ้า บูชา ต่างๆในในในพิธีกรรมทางศาสนา ไม่ว่าจะเป็นอิสลามหรือคริสเตียนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ฮินดู ทั้งทั้งทั้งฮินดูคริสเตียนแล้วก็ทาง ยิวนะครับ ลุงขายต้น สามต้นนะครับ วันนี้มีเด็กๆมาแบ่งแบ่งขายสามต้น Boswellia sacra นะครับ หรือต้นกำยานนั่นเอง ใครสนใจทักทายลุงได้นะครับ ราคาไม่แพงตัวนี้ มีสามต้นแค่นั้นนะครับนะใครทักทายลุงได้ เพราะว่า นานๆจะมีไซส์ขนาดนี้ทีหนึ่ง เพราะว่าเป็นไซส์ที่ราคา ขายไม่แพง แต่ว่ามันจะมีไซส์ใหญ่ที่ราคาขายค่อนข้างแพงหน่อย ก็คือต้นละ หลายๆบาทขึ้นไป ลักษณะต้นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือโค้งมาแล้วก็แตกแตกยอดขึ้นมาใหม่ มันชำไว้หลายเนี่ย เล็กๆก็ก็ก็กำลังแตกแล้ว อันนี้ชำไว้ประมาณสัก สองเดือนถึงสามเดือนกว่าสามเดือนกว่าแล้วนะครับเนี่ยเพราะว่าพวกพวกนี้กำลังแตกยอดออกมานะครับ ถ้าใครสนใจต้นไหนก็เลือกได้เลยมีอยู่สามต้นนะครับ ลักษณะก็คือมันถ้ามันถ้ามันแตกกิ่งออกมา มันจะแตกออกตามต้นอย่างเงี้ยนะเนี่ยเหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับ ออกมาแล้ว อันนี้ก็กำลังแตกออกมานะครับปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับ แต่ว่าให้วัสดุปลูก ดิน ในการปลูกเนี่ยระบายน้ำได้ดี อย่าให้น้ำขังน้ำแช่นะครับ เพราะว่าถ้าไม่งั้นมันก็จะไปฟ้องเง็กเซียนนะใครสนใจทักทายลุงได้นะ มีแค่นี้แหละ